สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายนะครับกับรอบแรงนะครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นะครับทุกทุกท่านนะครับ นะครับเมื่อแรงก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับบรรยากาศนะครับข้างก่อไผ่พี่น้องโอ้ยุ่งหลายครับ ยามนี้ยุ่งนะครับพี่น้องเอา นะครับสำหรับคืนนี้ก็ไปพบพ่อนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับน้องฮักแพงนะครับอยู่ทางตำบลดอนหันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับแต่บ้านนั้นเป็นบ้านหนองยาแฝดเอ่อนาแพรกนะครับพี่น้อง จักเพิ่นว่าบ้านยังไงครับเจ้าภาพเพิ่นว่านะครับ นะครับแต่อยู่ในบักมุดไปกับฮอดที่เก่านะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่า เพิ่นว่าโบแมนนะครับเป็นบ้านซื้อบ้าน ผมก็ลืมแล้วนะผมเบิ่งในคลิปที่ เบาตุยไปสัมภาษณ์เจ้าภาพเพิ่นนะครับเพิ่นก็โอ้ เป็นงานการกุศลนะครับเพิ่นได้ร่วมกันสิบห้าหมู่บ้าน นะครับในตำบลเพิ่นนะครับจัดขึ้นเพื่อที่จะนะครับหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับนำเงินไป ซอยเหลือผู้ยากไร้ซอยเหลือผู้พิการในตำบล นะครับ ในตำบลเพิ่นนะครับ กับสถานที่ จัดงานนะครับประมาณหาไร่พี่น้องนะครับแล้วก็มีวัดอยู่ ติดนะครับ จะพี่น้องกลับไปบัตรแข็งเพิ่นขายไปแล้วได้ สี่พัน พี่น้อง สี่พัน แล้วนะครับ บัตรละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับเพิ่นขายไปแล้ว สี่พัน บัตรนะครับบัตรแข็งนะครับบัตรหน้างาน หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับไป เบิ่งหมอลำไปม่วนน้ำกันกับซ้ำไปซอยบุญนะครับไปเฮ็ดบุญร่วม นะครับน้ำเพิ่นนะครับสำหรับมื้อแรง กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะครับ กลับไปเบิ่งลูกเต้า นะครับอยู่หน้าเวที ไปฟังระบบเสียงไปฟังเสียงไปเบิ่งการฟ้อนนะครับการพัฒนาการของน้อง นะครับพี่น้องมื้อแรงนะครับ อยู่ตำบลดอนหัน นะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น <coughs> นะครับ กะคงสิบ่มีฝนนะครับ จะคงราบรื่นไปด้วยดีนะครับก็คงงานก็คงลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็ ร้านแตกเนาะขอให้ร้านแตกพี่น้องนะครับเพราะว่า เงิน หลังจากหัก ค่าใช้จ่ายแล้วเพิ่นก็สินำไปซอยเหลือผู้ยากไร้ แล้วก็คนพิการผู้ป่วยติดเตียงนะครับในตำบล นะครับ อันนี้ก็เป็นเพิ่นร่วมกันจัดสิบห้าหมู่บ้านนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับเป็นงาน นะครับก็สร้างงานการกุศลนะครับ เฮากับผู้ใดอยู่ใกล้ผู้ใดอยากไปให้กำลังใจ นะครับก็ไป ซอยสนับสนุน นะครับก็ร่วมกัน คือเก่านะครับพี่น้อง นะครับสำหรับน้องฮักแพงนะครับก็คือเก่านะครับพี่น้องกับมือแรง จะสิมีการ ไลฟ์สดคือคู่มือนะครับช่องแม่ติ๋มนะครับลำเพลิน Official นะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากมอบคะแนนให้ลูก นะครับ เป็นกำลังใจ ก็ ก็คือเก่าพี่น้องนะครับบัญชีแม่แหม่มเหมือนเดิมนะครับหรือผู้ใดอยาก หลัง หลังบ้าน ก็ ติดต่อขอหมายเลขบัญชีจากแม่แหม่มนะครับ ก็โอน ได้พี่น้องคือเก่านะครับหรืออยากหน้าบ้านอยากทั้งไร่สด ได้คือเก่าเนาะพี่น้อง ได้ทุก คะแนนนะครับ และแต่ความประสงค์ของพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับที่ อยากจะมอบให้น้องฮักแพงนะครับ กะดีเมิดนะครับพี่น้องนะครับบางบางท่านก็บ่พร้อม ก็บ่เป็นหยังครับเขาก็เข้าไปชมคลิป นะครับกด ไลค์กดแชร์นะครับกดคอมเมนต์ให้กำลังใจ ก็ได้พี่น้องนะครับ ก็บ่มีปัญหานะครับก็ได้คือกันนะครับคือว่าเฮากะ ได้สนับสนุนเบิ่งคลิปบ่ขามโฆษณานะครับแล้วก็ได้ให้กำลังใจนะครับ ในการทำงานในการกับ การเฮ็ดงานแต่ละมือนะครับ การพบเจออุปสรรคต่างๆนะครับ ก็สิจะมีกำลังใจนะครับว่าเออนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับยังให้กำลังใจมากมาย ล้นหลามนะครับ นี่ก็มีกำลังใจนะครับ นะครับ เฮาก็คิดบวกเนาะพี่น้องพลังบวกนะครับคิดบวกให้กำลังใจกัน นะครับทีมงานแล้วก็น้องฮักแพง นะครับไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ พ่อแม่ท่านใดนะครับมีกำลังนะครับ ก็ให้คะแนน นะครับคือเก่า นะครับสำหรับ น้องฮักแพงนะครับ มื้อนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ มื้ออื่นอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องนะครับร้อยเอ็ดรู้สึกว่าจะ สี่มือนะครับแต่มีเลื่อนอยู่มือหนึ่ง งานหนึ่งนะครับ แต่บ่รู้มือใดผมก็ลืมอ่านเห็นอยู่นะครับแต่ลืมนะครับกับให้กำลังใจคือเก่านะครับกับ <coughs> ด้วยรักนะครับ ด้วยรัก นะครับ สนับสนุนนะครับให้กำลังใจ นะครับ น้องได้เหมือนเดิมนะครับ ชมผลงานนะครับ ส้มการร้องการล่ำนะครับ การเรียนรู้นะครับ การอยู่กับหมอลำนะครับการใช้ชีวิตนะครับหลังเวทีการใช้ชีวิตการเดินทางการอยู่การกินการรับการนอนนะครับ การอาบน้ำอาบในการขับถ่ายนะครับบางบ่องก็สะดวกสบายบางบ่องก็ ลำบากนะครับไก่บางบ่องก็บ่มีนะครับก็ น้องก็อดทนนะครับแล้วก็ กับเรื่องเล่าวต่างๆนะครับที่เขามา ทุกมื้อ นะครับ น้องนะครับเป็นคนที่ มีจิตใจนะครับอดทนเข้มแข็ง นะครับ มากๆนะครับถือว่ามากละนะครับ บางคน ท้อถอยนะครับบ่สู้นะครับแต่น้อง นะครับสู้มาจนสี่เดือน นะครับสู้มาได้คือนาชู่เว้านะครับ บางครั้งนะครับน้อง เข้มแข็งกว่าเฮาซ้ำนะครับแม่นนะครับ บางเทื่อเฮายัง สู้บ่ได้นะครับแต่น้อง นะครับอดทน นะครับ กับสิ่งต่างๆนะครับอดทนอดกลั้น นะครับมาได้จนสี่เดือน แล้วก็สู้ต่อไปเรื่อยน้องบ่เคยบ่น นะครับบ่เคยตอบโต้นะครับ ถือว่าน้องสุดยอดนะครับนาจูยังว่าสุดยอมรับใจน้องแกร่ง นะครับ แล้วก็จะมีคนอยู่ข้างๆคอยแนะนำ นะครับแล้วก็มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คอยให้กำลังใจคอย support นะครับนี่คือทำให้น้องนะครับมีกำลังใจทำให้น้องสู้ นะครับ นะครับหวังว่านะครับจะน้อยลงน้อยลงนะครับสำหรับพวก นะครับ ความคิดบ่ดีนะครับ อันนี้ก็ ช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็ทีมงานนะครับ ทุกๆวันนะครับ สนับสนุนนะครับให้กำลังใจ นะครับ <coughs> กับน้องให้สู้ต่อไปนะครับกสินำเสนอข่าวน้องตลอดคือกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องยุ่งกัดครับ <laughs> ยุ่งกัด นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับก็อย่าลืมติดตามช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับยอดวิวกับหลายพี่น้องเอ้ยนะครับร้อยสองร้อยนะครับ เดี๋ยวแต่เนาะก็ขอบคุณในหลายคือเก่าพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ